สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิกชาว YouTube เพื่อนช่าง ซ่อมพัดลมนะครับ วันนี้มีเคสของบอร์ด พัดลมดิจิตอลนะฮะ รุ่น เอช ที เก้าแปดหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้ ที่รับมาคือมีอาการไฟไม่พอนะฮะ ไฟเข้านะครับไฟเข้าปกติ นะฮะแต่ว่า พอต่อโหลดแล้วไฟ ไปเลี้ยงมอเตอร์ไม่พอ นะครับ ไฟออกไม่ครบสองร้อยยี่สิบ แล้วก็ พอกดปุ่มตั้งเวลานะฮะไม่ทำงาน กดสวิตช์ตั้งเวลาไม่ทำงาน กดเปิดปิดได้มีไฟเลี้ยงออกมานะฮะ ไฟ ออกมาที่ไตแอกสามตัวนี้ นะครับ แต่ว่าเวลาต่อโหลด พัดลมไม่ทำงาน นะไฟไม่พอ ก็ตรวจเช็คแล้วปรากฏว่า ซีไมล่านะฮะ มีอยู่สองตัวนะครับ ตัวเล็กในค่า ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครหรือว่าหนึ่งศูนย์สี่ นาโนนะฮะ ตัวใหญ่นี้ เบอร์หนึ่งสองห้า นาโนก็ หนึ่งจุดสอง ไมโคร ทั้งสองตัวนี่ ตายสนิทนะครับ ตายสนิทก็เลย เปลี่ยนเข้าไปแล้วครับ ฮะ เปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ ตัวเล็กนี่หนึ่งศูนย์สี่แต่ตัวใหญ่นี่ผมใส่หนึ่งศูนย์ห้าไปเลย หนึ่งจุดห้า ไม่มีปัญหานะครับ บอร์ดตัวนี้สามารถรับได้ถึง หนึ่งจุดห้า ส่วนเจ้า อาร์ ตัวนี้ เดิมทีมันอยู่ข้างนอกนะฮะมันอยู่หน้าปิ้น อยู่บริเวณนี้ แต่ว่า ขามันหักไปข้างหนึ่ง ผมได้มาตัวหนึ่งขามันสั้นก็เลยมาต่อด้านหลังในค่า หนึ่ง เค นะครับ น้ำตาลดำส้ม หนึ่ง เค นะครับ สำหรับ อาร์ ตัวนี้ก็ที่เปลี่ยนไปตัวนี้ ตัวนี้มีหน้าที่ป้อนไฟไปเลี้ยง หลอด แอล อี ดี drop ไฟนะฮะ drop ไฟไปเลี้ยง แอล อี ดี ในหลอดของ ตั้งเวลานะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบดูว่า หลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วสามารถทำงานได้ไหม รอสักครู่นะครับ ครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมเซตระบบ ต่อมิเตอร์ร่วมด้วยนะฮะ เพื่อจะวัดไฟ เอ่อ เอ ซี ที่ออกไปเลี้ยงขดลวดนะผ่านไตแอกไปว่าจะทำงานไหมนะฮะ มีไตแอกอยู่สามตัวนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ เพื่อ ไป control มอเตอร์เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเปิด on ดูนะครับ อันนี้ on แล้วนะฮะ ไฟมานะครับ ลอง test ไฟดูนะครับ ไฟมาที่เบอร์หนึ่งนะครับ สองร้อยยี่สิบสี่โวลต์ เบอร์สามนะครับ อ่า โอเคนะครับ เบอร์สอง โอเคนะครับ มีไฟออกมานะฮะ จับให้นิ่ง ลองปุ่ม ตั้งเวลาดูนะฮะ อ่า โอเคนะฮะ ตอนมาไฟไม่ติดกดไม่ได้นะครับ ปุ่มธรรมชาติ ปิด อ่า โอเค เปิด ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน capacitor ไปสองตัวนะฮะ capacitor ไปสองตัว แล้วก็เปลี่ยน อาร์ ร้อย เค ไปหนึ่ง เอ่อ สิบ เค ไปหนึ่งตัว นะครับ ก็สามารถทำงานได้ตามปกติ สำหรับเพื่อนช่างท่านใด หรือเพื่อนสมาชิกชาว YouTube สนใจที่จะสอบถามหรือแนะนำเพิ่มเติมกับ การซ่อมครั้งนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ